สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ พบพ้อกับท่งไฮท่งนาบ่าวเด๊ะครับผม มื้อนี้เด๊ะๆ ครับผม ใส่หลักก็เห็นแต่รถ เด๊ะๆ <laughs> นี่ครับรถ โอ้ นี่ครับ มีเชฟมาพร้อมเลยครับมื้อนี้ เชฟไส้ครับผม
ครับ
โอ้ย น่ารักจังเลย โอ้ นี่ครับ เพิ่นมาฮอด เพิ่นเป็นคนดังครับผมช่วงนี้ เพิ่นบอกเพิ่นดังไฟติดแล้วครับ เดี๋ยวผมตามหาบ่าวเด๊ะๆ ก่อน ตามหาเจ้าของเถียงก่อน นี่แหละครับ มื้อวานไปส่งลูกชายแล้วครับ ไปส่งน้องไผ่อยู่ร้อยเอ็ดแล้วครับ ก็เลยแวะซื้อหัวเป็ดครับผม นี่ครับ หัวเป็ดกับแมงกะพรุนนะครับ กับเดี๋ยวจะมาเฮ็ดยำสู่กินเลยครับ ราคาหัวเป็ด 2 กิโลครับผม ราคา 89 บาท อยู่ในเมืองกาฬสินธุ์นะครับ มันจะมีห้องเย็น ตู้เย็น อิหยังก็ โรงเย็นบ่ เขาเอิ้นตู้แช่ไหม เราขายอาหารทะเลครับผม ศูนย์ มีทุกอย่างแหละครับ อันนี้มาย่างกับแกล้มครับผม มาอยู่ในกินครับผม เฮ็ด เดี๋ยวสิเชฟเพิ่นสิเฮ็ดจัดการเองดอก เพิ่นว่าสิหมักได้ดี ทอดกรอบๆ ว่าซั่นเพิ่นว่า เดี๋ยวแมงกะพรุนผมสิมายำเอง ยำสดๆ กินสดๆ คือเก่าแหละครับ แซ่บๆ คือเก่า นี่แหละครับ ท่งไฮท่งนาบ่าวสงกรานต์ครับ มื้อนี้ นั่นแหละครับ เพิ่งว่างจาก เมื่อกี้ก็ยากนำลูกแล้วครับ มันบ่ได้ยากปานใดดอก แต่ว่าค่าย เพิ่นมาบ่กี่เดือนนะครับ เพิ่นปิดเทอมบ่โดน ผมก็เลยใช้เวลาอยู่กับลูกให้คุ้มค่าแหละครับ ว่าบ่ได้อยู่นำกันตลอด ก็เลยเพิ่งว่างมาครับผม ผมพาเบิ่งชมทุ่งกับท่งไฮท่งนาบ่าวเด๊ะๆ ครับผม กับนาใกล้เคียง โอ้ มีฮอดสวนปาล์มครับ โอ้ เถียงหลังคือคลาสสิกดีแท้ว่ะ โอ้ เขาก็เจ้าแล้วแล้วตัวนี้ จนงามเบิดแล้วตัวนี้ โอ้ ก็เป็นตาได้การเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศ เขาเขียว เขางามแล้ว แต่น้ำยังมีมาขังจักหน่อย โอ้ สวยงามเลยทีเดียวครับ นี่บรรยากาศ นี่นะ รุ่นครับ โอ้ เอาการเอางาน แต่ว่าพุ่นอยู่กลางทุ่งพุ่นครับ ขับรถลัมโบกินี่อยู่กลางทุ่งพุ่นครับ โอ้ นี่ ไอ้ตะกร้าครับผม กำลังโป่งขึ้น กำลังขาวๆ ขึ้นเลยครับ เป็นของอันเอื้อยเพิ่นครับ พูดบ่าวเด๊ะๆ สิอยู่ตรงกลาง นี่เป็นของเอื้อยเพิ่น โอ้ เขาเจ้าจนหว่านจนแล้วเบิดละตัวนี้ จนงามเบิดละ โอ้ โอ้ ไถฮุด เอาควายเหล็กลัมโบกินี่เพิ่นไถตัวนี้ครับ โอ้ แต่ว่ามันบ่ได้ใส่พีดนะครับ ใส่ผาน เพราะว่ามันดิน ได้อุ้มน้ำ ถืกน้ำแล้วมันสิไถง่ายครับผม โอ้ย ว่าสิมาไถซอยอยู่ไหม คือแล้วไวแท้วะ โอ้ บ่เห็นโดนแหหน้าแหตาตัวนี้ โอ้ มันใส่พีดตัวนี้ ปัจจุบันเจ้าใส่อันนั้นนะครับ นะ ว่าสิไถซอยครับ แล้วพอดีละ ว่าสิเอาลองเบิ่งก่อน มันลงมามันแล้วพอดีเลยครับ เพิ่นว่าฮอด ของเพิ่น เพิ่นสิดำเอาเด้อครับ ดำเอาทุกปี เพิ่นว่ารถมันแรงหลาย น้ำมันอยากย่อยออกครับผม นะ นี่นะครับ ผู้ใดผู้นี้ครับ บ่จักคือกัน เดี๋ยวมันฆ่ากันอยู่ เออ แรงโพดครับอยู่นี่ นี่ครับ ตกแรงโพด ไป ครับ วิถีบ่าวไทบ้านครับผม ถึงฤดูทำนาก็แบบจั่งซี้แหละครับ ต่างคนต่างยาก เฮ็ดเพื่อของเจ้าของ เพื่อตัวเองล่ะครับ ซอยตัวเองก่อน คันแล่นในบนทางอันนั้นแฮ่งคักเด้อครับเนี่ย บนทางลาดยางนี่ อันนี้บ่ได้ขี่เร็วปานใด เดี๋ยวผม เพิ่นว่าไปเบิ่งหน่อไม้เอา ว่าซั่น เดี๋ยวผมไปเบิ่งหน่อไม้ครับ ให้เพิ่นเห็นแล้วครับ หน่อไม้ครับผม นู่น นั่น โอ้ คือได้การเลยปะ ได้ครับ กอเดียว พอดีแกงเลยครับ แกงอิ่มเลยล่ะ โอ้ เชฟก็ได้การเลยปะ นี่ครับ ทอดหัวเป็ด ปากเป็ดครับผม จับบ่เห็นเพิ่น ออกมาก่อน
ผู้ใด
โอ้ สร้าง
สร้างเพิ่นนั่น มันเพิ่นไปหาหมอซื้อในกล่อง
ครับ ทอดเอาครับผม เคยย่างแล้วตอนนั้น ถึงทอดบ่ได้
ก็อย่าไปเฮ็ดลูกปานนั้น
เอา สวยคือ ให้มันกวนน้ำหอมนะ ยุงจะไม่ได้กัดนะ
มันจะไหม้อ่ะ
เอา โตนไปใส่ให้มีแต่ปาก
ก็โยนกินเบิดก่อนล่ะ
เขาอยากขาย
มึงว่าอยู่ใกล้ๆ นี่พวกนี้อะหา
โอ้ย สิไปเที่ยวให้สิไปกบไปเขียดต้นเขียดเนาะ ต้มไว้เต็มอันนั้นมัน
โอ้ สูตรเชฟเพิ่นคือหมักได้การใช่ปะ นี่ครับ แม่บ้านแม่เรือนก็จังซี่ล่ะ นี่นะครับ สมคำว่าแม่บ้านแม่เรือนประจำช่องนี่นะครับ ทีมงานพากันไถฮุดไถนา เนี่ย มีคนเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน กินข้าวจังซี่ล่ะ ทีมงานก็เลย เดี๋ยว
เฮ็ดเล่นไหม
เฮ็ดหยังไง
นี่แหละ บอกสงกรานต์เว้าเนี่ย เห็ดแท้ๆ แล้วนั่น
เออ เห็ดอยู่นี่ล่ะ
ตาว่าหากินเลย
หวยสังหารก่อย
โอ้ ตากินบุญมาเลย
ว้ายว้ายว้าย ฆ่าบ่ได้ ฆ่าบ่ได้ เป็นแนว
นี่เห็ดไหม นี่ เขาเรียกเห็ดขมกันครับไง
โอ้ มันไปได้มาแต่ไหนอ่ะ
เลาะหัวเบิ่งเลาะบ้านนี่เห็น
เห็ดเผิ้ง อันเห็ดอันยูคาเฮ้ย
เห็ดยูคาครับผม เชฟเพิ่น
โอ้ย
หากินเก่งอยู่แล้ว เพิ่นบ่ยากดอก เพิ่นไป
สาขาเลาะ โอ้ย ใส่เขียนครับ ฮ้อน อันนี้ก้อยขวดตัวนี้กำลังกระดิบอยู่ โอ้ย ค่าโทรศัพท์หนู 700 กว่ารถแม่งเกิน
ไปหาหม่องดังเว้ย แม่ จ่ายแล้วกูไหม
เอาไปจ่ายเมื่อกี้เอง พันกว่าตัว
มันรวมกันสองบิล 2 เดือนเลยไหม
โอ้
ธรรมดามัน 370 กว่าบาทนึง
พันกว่าเนาะ พันเท่าไหร่
ประมาณ
1,200 ค่าโทรศัพท์ โอ้ย
เ
นี่แหละครับ เข้าได้การแล้วครับ ทอดเอาครับผม เดี๋ยวผมติดตามน้ำจิ้มนี่ครับ ผมได้แมงกะพรุน ถามมึงเด้อ มันอยู่ในทะเลเฮ้ย
บ่ มันอยู่ในสร้างบาดาลเขา
บ่มี มีแต่ปลาไหลกับเอียนเจ้าล่ะ <laughs> นี่นะครับ ไอ้ว่าสิเอามาหลายถุงอยู่ ไปซ่าพวก มันเหลือถุงเดียว รับรองเดี๋ยวเราสิยำสู่กินแซ่บ
เห็นในทีวีไม่ให้แมงกะพรุนน่ะ ที่ยุ่มยับยุ่มยับนั่นบ่
โอ้ อันนี้มันก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำมาจากส่วนไหนของแมงกะพรุนครับ
ยามลอยไหม มันจะอุ้มขึ้นแล้วก็แวบ อุ้มแวบ อุ้มแวบ
อันนี้ผมก็บ่รู้จักคือกัน
โอ้ นี่บ่ครับ เป็นที่
เดี๋ยวผมจะเฮ็ดอีก EP ต่อไปก็ได้นะครับเนาะ มันเพราะว่าเมื่อกี้ว่าสิลงไปไถฮุดเพิ่นนั่นจวดโพด
จวดตัว
รถลัมโบกินี่เนาะ
เจ้าเนาะ
<laughs> รถลัมโบกินี่เพิ่นนั่นจวดแล้วโพด โอ้ ดีครับ เพิ่นบ่ได้ไปไสครับ เพิ่นกับอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าล่ะครับ เพราะว่าเพิ่น
อยู่นี่คือกันล่ะครับ
เพิ่นกับช่วงนี้เป็นนาเวียกครับ ฤดูการทำนา นี่แหละครับ กับ
ครับ
รีสอร์ท
ไถนาฮุด เดี๋ยวจะตกกล้ามื้ออื่นมื้อนี่ล่ะ
บ่ โอ้ ยังตกกล้าอยู่
บ่
โอ้ นี่แหละครับ
เหม็นสายหลอน
เขาเจ้าตกเบิดเหรอ
สายหลอนก็คนนอนนา
จักสิแล้งจักมันสิแห้งเฮ้ย
แต่ว่าก็ว่าวันที่ 9 เข้ามาอีก
บ่ ว่ากันแท้ต้องอัดดีๆเด้อเฮ้ย
จ้า
เอาลงไปอัดไปเบิดแล้ว ของเฮาอันตกมาอยู่ที่นี่ชุ่มฉ่ำ
ของข่อยพอดีหว่านเข้าแล้ว ฝนพายุอันนั้นละเข้ามาพอดีครับ
นี่ล่ะบ่
บ่เหลือ มันน้ำท่วมแหม อันหว่านแล้วน้ำเข้ามาพอดีแหม
โอ้ บ่ อันนั้นเกิดเลย
บ่ แต่ว่ากับหว่านใหม่อยู่ครับ หว่านเรื่อยๆ
อ๋อ
เบิ่งไปเรื่อยๆแล้วครับ นี่ครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าเวียกจักหน่อยครับ
ครับ
มื้อนี้ก็
คันบ้านผมสิได้การอยู่ ให้ว่าแต่คนเดียว เออ เจ้านี่
หน้าไผก็บ่ซ้ำหน้าข่อยเลย เบิ่งแน่ว่าล้ม 10 ล้อ <laughs> เขาบอกผมว่าเลยโค โอ้ย
หมาว่ะ โอ้ อยู่พุ้น
มันเป็นย่องกะกล้าบ่ โอ้ หมาผู้ใดแล้ว
หมา โอ้ยหมาพันธุ์ลุเขาเจ้า
นะครับ มาจวด
ของเต็บใส่อันเผาดงเจ้าไปไว้ใส่ละ
ยัง
เผาดง
อยู่นี่แหละ
อยู่นี่แหละ ไปต้มมื้อเช้าพุ่นแล้ว
ครับ ของแท้เพิ่นแล้ว
แม่นอยู่บ่ ยามเมาเช้าใส่
ครับ
มือตามัวเล่นเล่นดีอะไร ว่าเอา ว่ามันหยังที่หางแต่ไหน
ครับผม แล้วรอติดตาม EP ต่อไปครับ พอดีผมสิเฮ็ดยำให้เพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นอยาก เพิ่นว่ากินแต่ปลากับเขียดหลาย เพิ่นว่า เพราะว่าเอาเลยแนวมาสู่เพิ่นจักหน่อยครับ อยู่ดีมีแฮงครับ ได้การแล้ว สวัสดีครับ